มติคณะรัฐมนตรีนะคะ เป็นเรื่องสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่ครม.ได้เห็นชอบสิบมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่เกิดขึ้น แล้ววันนี้ก็มีรายละเอียดรวมถึงกรอบวงเงินงบประมาณที่รัฐบาลได้เห็นชอบค่ะ มีรายละเอียดที่ยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าจะขอกล่าวโดยสรุปเพื่อเป็นการทำความเข้าใจกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาตรการแรกนะคะคือจะเป็นการดูแลราคาก๊าซหุงต้ม แต่จะเป็นการค่อยๆปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้มด้วยสถานการณ์ราคาก๊าซในตลาดโลกที่มันมีการพุ่งสูงขึ้นนะคะ รัฐบาลก็จะเข้าไปดูแล เพราะฉะนั้นการเข้าไปพยุงราคาก๊าซหุงต้ม แอล พี จี เนี่ยก็จะดูเดือนละ สิบห้า บาทต่อถังเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ โดยราคาก๊าซหุงต้มเดือนเมษายน จะอยู่ที่ถังละ สามร้อยสามสิบสาม บาท เดือนพฤษภาคมจะขยับเป็น สามร้อยสี่สิบแปด บาท และเดือนมิถุนายนจะขยับไปที่ถังละ สามร้อยหกสิบสาม บาท ซึ่งราคาโดยปกติโดยคร่าวๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ถังละ สี่ร้อยหกสิบสาม บาทแล้วนะคะ รัฐบาลก็เข้าไป พยุงดูแลในเรื่องราคาตรงนี้โดยใช้งบประมาณ จากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ และช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนเนี่ยการที่เข้าไปดูแลราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยจะตั้งกรอบวงเงินเบื้องต้นไว้ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนการตรึงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี นะคะให้อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นเวลา สาม เดือน เริ่มต้นตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ อันนี้ปตท.จะเป็นผู้บริหารจัดการค่ะ ในส่วนของการลดค่า เอฟ ที นะคะ ก็จะลดค่า เอฟ ที ลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วย เป็นเวลา สี่ เดือนค่ะ ตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคมให้แก่ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนค่ะ อันนี้จะใช้งบกลางนะคะ เป็น ดูแลตรงนี้กรอบวงเงินเบื้องต้นก็ประมาณอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ มาตรการต่อมาคือตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ สามสิบ บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนค่ะ หลังจากนั้นรัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งค่ะ จะเริ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งที่เข้าไปดูแล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ โดยอัตราชดเชยประมาณ แปด บาทต่อลิตรนะคะ ก็จะใช้งบประมาณจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ มาตรการต่อมาคือการดูแลผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกจำนวนอยู่ที่ หนึ่ง แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนนั้นจะได้รับส่วนลดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็คือ ห้า บาทต่อลิตรนะคะ รวม ห้าสิบ ลิตร เป็นเวลา สาม เดือนค่ะ ส่วนของ แท็กซี่มิเตอร์นะคะ ที่เข้าร่วมโครงการลมหายใจเดียวกันก็จะได้รับการดูแลค่ะ ในกลุ่มนี้มีจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ คน จะสามารถซื้อก๊าซ เอ็น จี วี ได้ในราคาพิเศษ สิบสาม บาท หกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม วงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ จะมีการเพิ่มส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มให้กับกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามจุดหก ล้านคน โดยเพิ่มเงินเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน จากเดิมที่ดูแลอยู่แล้ว สี่สิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเมษายนถึงมิถุนายน งบประมาณตรงนี้ครม.ก็เห็นชอบที่จะให้งบกลาง อุดหนุนงบกลางในวันนี้ไปแล้วค่ะ วงเงิน เอ่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ในส่วนผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จำนวน ห้าพันห้าร้อย คนจะได้รับส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาท สาม เดือนตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ เรื่องของการลดอัตราเงินสมทบนายจ้างนะคะ ก็เป็นตามไปที่ประกาศครั้งที่แล้วคือจะดูแลลดการจ่ายเงินสมทบของนายจ้างจำนวน สี่จุดเก้า แสนราย และลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนนะคะ ที่ปกติต้องจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เหลือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมค่ะ ในส่วนผู้ที่ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ ก็ได้รับการลดอัตราเงินสมทบนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านคนที่ปกติจ่ายเงินสมทบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมค่ะ ส่วนผู้ที่ประกันตนอยู่ในมาตรา สี่สิบ จำนวน สิบจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ ก็จะลดจาก เจ็ดสิบ ถึง สามร้อย บาท ลดลงเหลือ สี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็แล้วแต่ทางเลือกที่ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เลือกไว้นะคะ จะให้เวลา หก เดือนนะคะ สำหรับมาตรการ เอ่อ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เริ่มตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎาคมค่ะ นอกจากนั้นยังก็ยังมีมาตรการอื่นๆที่ดูแลเฉพาะกลุ่มนะคะ อย่างการดูแลกลุ่มเกษตรกร ครม.ก็มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร เร่งดำเนินการจัดทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร โดยเน้นไปที่การแก้ปัญหาปุ๋ยราคาแปะราคาแพง แล้วก็การขาดแคลนปุ๋ย ซึ่งสองส่วน ราชการตรงนี้ทั้งกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเขาก็ประชุมทำงานกันอยู่นะคะ แล้วก็จะได้ข้อสรุปในอีกไม่นานนี้ค่ะ ทั้งราคาปุ๋ยแล้วก็ปัญหาราคาอาหารสัตว์นะคะ อีกมาตรการหนึ่งค่ะ คือยกเลิกการจ่ายเงินชดเชยราคาน้ำมันดีเซลหมุนเร็วเกรดพรีเมียม ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นต้นไป เนื่องจากว่าเป็นน้ำมันที่ใช้กับกลุ่มรถยนต์ของผู้ที่มีกำลังซื้อสูงค่ะ เพื่อลดภาระการสนับสนุนของเงินในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ส่วนการดูแลกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถบรรทุกและรถโดยสารสาธารณะ ก็มอบให้กระทรวงคมนาคม พิจารณาลดอัตรางดจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการต่ออายุทะเบียนรถบรรทุกและรถโดยสารสาธารณะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาตรการช่วยเหลือในระยะต่อไปนะคะ คณะรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลัง สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เสนอให้สำนักงบประมาณและธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกันพิจารณาติดตามและปรับปรุงมาตรการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนในมิติต่างๆ ให้เหมาะสมกับสถานสถานการณ์ของราคาพลังงานในตลาดโลกค่ะ